หน้ามือลงครับ ทำใจสบาย ได้ ทำใจสบายนะฮะ นึกถึงบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็นึกถึงสัญญชน์ คือสกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลปตะปรามาส กามฉันทะ ปฏิฆะ รูปราคะอรูปราคะ มานะอุทธัจจะอวิชชา ทั้งหมดนี้ยังคงอยู่ในอะไรบ้างครับ มีไหม
ไม่เห็นมีอะไร
ไม่มีนะ
ครับ
สบายใจแล้วใช่ไหม ถ้าร่างกายมันจะตายเวลานี้ จิตจะเป็นสุขก็เป็นทุกข์
เป็นสุข
เป็นสุขนะครับ ตอนนี้ไปก็นึกถึงบารมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์ได้เคยบำเพ็ญบารมีมาทั้งสี่อสงไขยแสนกัป ปรารถนาที่รื้อสัตว์ค้นสัตว์ให้พ้นจากสภาพของความเป็นทุกข์ นั่นก็คือถึงพระนิพพาน โดยย่อพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระพิชิตมารได้กล่าวไว้สามอย่างหนึ่งสัพพปาปัสสะกรณัง สองกุศลสูปสัมปทา สามสจิตตปริโยทปันนัง ทำสามรายการนี้ตรงหน้ามั่นใจได้อย่าง ว่าทรงได้แน่นอน
น่าจะ
ฉะนั้นเวลานี้ก็ขอนาขอรัตนาบารมีขององค์สมเด็จพระพิชิตพระชินวร กับบารมีของข้าพระเจ้าที่บำเพ็ญมาแล้วหลายอสงไขย กับบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรด กรุณา ใช้บารมีของพระองค์ ร่วมกับความดีของข้าพเจ้าที่ทำมาแล้วแต่อดีตถึงปัจจุบัน ว่ามีท่านผู้ใดบ้างที่อยู่ข้างๆข้าพเจ้าเวลานี้นั้น ถ้าหากว่าไม่สามารถจะมองเห็น ก็ให้มีจิตสัมผัสสามารถจะรู้ได้ว่าใครบ้างอยู่ที่ข้างๆตัวเรา เวลานี้หลวงน้ามีความรู้สึกว่า เจ้าคนนอนอยู่ใกล้เปล่าครับ เอาจิตสัมผัสดวงแรกอย่าใส่สงสัยนึกมาไม่ได้ ตั้งจิตอธิษฐานใหม่ เพื่อขอบารมีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาได้โปรดทรงเคราะห์ ให้จิตของข้าพเจ้าสัมผัสตามความเป็นจริง ว่าเวลานี้เจ้าคุณนออยู่ที่นี่หรือไม่ถ้าอยู่แล้วขอจิตใจข้าพเจ้าสัมผัสมีความรู้สึกว่าท่านอยู่ที่นี่ รู้เห็นไหม
ครับ
เห็นใช่ไหม จิตสัมผัสรู้นะ ตอนนี้จิตสัมผัสรู้เจ้าคุณนอแต่งตัวแบบไหนครับสีอะไร บอกเลย
สีเหลือง
สีเหลืองนะ สีเหลืองเหลืองธรรมดาและเหลืองใส
เหลืองธรรมดา
เหลืองธรรมดาครับถูกต้อง ถูกต้องนะเวลานี้ตอนนี้ไปให้มั่นใจได้ทันทีนะครับ ว่าอารมณ์จิตที่ใช้ในความเป็นทิพย์เนี่ยทรงตัวได้แล้วนะ และต่อนนี้ไปก็ขอตั้งสัตยาธิษฐาน ว่าธรรมใดที่เจ้าคุณนอได้บำเพ็ญมาแล้ว ในศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว และก็สภาวะความเป็นจริงของเจ้าคุณนอในสมัยที่สิ้นชีวิตไปแล้วนี้ มีแต่งตัวคือมีสวดทรงและรูปโฉมเป็นประการใด ขอบารมีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา และท่านเจ้าคุณนอโปรดแสดงภาพนั้นให้ปรากฏข้าพเจ้าตามความเป็นจริง เปลี่ยนจากพระหรือยัง
ยังครับ
ยังเป็นพระอยู่ ใสขึ้นไหม
สายตัวสาย
ใสแสงใสใช่ไหม เอาละครับนี่ใช้ได้นะ ตอนนี้ไปก็ขอรุณาขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเจ้าคุณนอเจ้าคุณนอเมื่อกี้ท่านบอกเดี๋ยวท่านจะเห็น ว่าพระจุลามุนีที่เป็นที่ เป็นที่รวมของบรรดาพระอริยเจ้าและเทวดาและพรหม มานมัสการสดับพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน ขอสมเด็จพระจอมไตรและท่านเจ้าคุณนอได้โปรดนำข้าพเจ้า ไปที่พระจุลามณีเจดีย์สถาน จิตสัมผัสเวลานี้มีความรู้สึกว่าพระจุลามณีมีสันฐานเป็นเจดีย์หรือเป็นอะไรครับหรือเป็นพระปราง
เป็นเจดีย์
เป็นเจดีย์นะ ทรงอ้วนหรือว่าทรงเพรียวกว่าพระนครปฐม พระปฐมเจดีย์
ทรงเพลง
เพรียวกว่าใช่ไหม สีอะไรครับ
สีขาว
สีขาวถูกต้อง เวลานี้เห็นพระจุฬามณีเป็นสีขาว ตอนนี้ไปก็ขอบารมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบารมีของท่านเจ้าคุณนอ ว่าพระจุฬามณีเจดีย์สถานนี้ ความจริงมีสีสันวรรณะเป็นประการใด ขอบารมีพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาได้โปรด ให้ข้าพระเจ้าได้เห็นแสงสีความเป็นจริงของพระจุฬามณีเจดีย์สถาน
แก้ว
เป็นแก้วแล้วครับแสวแพรวๆใช่ไหม
ครับ
นี่อารมณ์ดีมาก สบายใจได้แล้วนะ ถ้าจิตใจถูกต้องตอนนี้ไปก็ขอบารมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอชมบริเวณพระจุฬามณีภายนอกก่อน เดินดูรอบๆน้ำบอกดูครับ สวยไหมครับ
ครับ
มีเทวดามีพรหมอยู่บ้างไหม ยังไม่เห็นใช่ไหม
ครับยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นไม่มีครับถ้าบอกมีก็ไม่ถูก ยังไม่มีเดินไปที่หน้าพระประตูจะพึงเข้าพระจุฬามณีหยุดอยู่ตรงนั้นก่อน เวลานี้เห็นเทวดาสักองค์ไหมครับหน้าประตูจุฬามณี
จะมีองค์
มีองค์ใช่ไหม ถูกนะครับนั่นที่มเหสขาแต่งตัวแบบไหนครับ สีอะไร
มี สีเทาๆ
สีเทาๆสีเทาๆองค์นี้ท่านหลอกเก่ง เราขอท่านความจริงในเครื่องทรงของท่าน ที่แต่งเต็มอัตรามีระดับสีเป็นประการใดขอท่านได้โปรดแสดงภาพนั้นให้ปรากฏกับข้าพเจ้าด้วย
มีมงกุฎ
มีมงกุฎใสใช่ไหม
มีสนับเพลาเลย
เปล่านะ ไม่ใช่เป็นสีอะไรสีใสสีเขียว
สีขาว
สีขาวใสถูกแล้วเต็มที่เลยองค์นี้เป็นพระอนาคามีครับ ขออนุญาตท่านมเหสขาก็ขออนุญาตเข้าในพระจุฬามณี อนุมัติไหม
ครับ
เข้าไปได้นะครับ เข้าไปแล้วตอนนี้ไปของน้าตั้งจิตอธิษฐาน บอกบ้างไป ว่าขอบารมีขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เวลานี้พระองค์ทรงเสด็จประทับอยู่ณที่ใดพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ได้โปรดแสดงพระองค์ให้ข้าพระเจ้าเห็นใน ปัจจุบันนี้ด้วย เห็นไหม
เห็นกันในนั้น
อยู่ในนั้นนะ
มีฉัตรด้วย
มีฉัตรนะทรงเครื่องสีอะไรครับ
สีเหลือง
สีเหลือง เหลืองเฉยๆหรือว่าเหลืองเหมือนผสมแก้ว ยังเหลืองเฉยใช่ไหม ถูก เข้าไปแล้วก็ เข้าไปกราบท่านนะ เอ๊ะดูตัวลงหน้าดิ อ้วนตึกเรือผอมเพรียวคนเลย เห็นตัวอย่าง
หอม
ผอมนะเอ๊ะลดความอ้วนไปได้ยังไงดี ที่เรานี่ลดความอ้วนได้แปลก ผอมแล้วทรงเครื่องสีอะไรครับ
ไข่ครับ
ลงหน้าเองอะ
สีขาวครับ
สีขาวนะฮะ มีชฎาไหม มีไหมครับ
มีครับ
พอถามก็เห็นว่ามีใช่ไหม แล้วเครื่องประดับที่ไม่ใช่พระใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะเหมือนเทวดาเนี่ย เส้นเทวสีขาวสีขาวนั้นใสมากไหมครับ
ขาว ขาวเหมือนขาวอย่างผ้าขาวขาว
นะ
ครับ
ตัวนี้ยังใสไม่มากผมทราบนะ กราบองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอทบทวนผลแห่งการปฏิบัติ ที่ข้าพระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตั้งแต่ต้นจนปัจจุบัน เวลานี้จิตใจของข้าพระเจ้านั้นเทียบเท่าได้กับพระอริยเจ้าขนาดไหน ถ้าเป็นพระโสดาบันขององค์สมเด็จพระชิน พระวิชิตมารโปรดยกพระหัตถ์ขึ้น4 นิ้ว ถ้าสกิทาคาขอให้โปรดยกพระหัตถ์3 นิ้ว ถ้าอนาคาขอยกพระหัตถ์2 นิ้วถ้าเป็นอรหันต์ ขอยกพระหัตถ์ขึ้น1 นิ้ว ท่านทรงยกกี่นิ้วครับ ห้ามสงสัย
นี่เลยครับ
นิ้วเดียวนะ นิ้วเดียวก็มั่นใจได้แล้วตายไปนิพพานแน่ ตอนนี้ไปก็ขอบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องขอกันเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ว่าในพระจุฬามณีเจดีย์สถานนี้ มีพรหมมีเทวดามีพระอริยเจ้าอยู่มากมายเพียงใด ขอพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดให้ข้าพเจ้าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในเจ้าจุฬามณีเจดีย์สถานนี้ตามความเป็นจริง
นั่นไป
นั่นนะแพรวเปล่าเนี่ย ดีใจไหม
ที่จะ
เดินคลำตุบตับตุบตับไปตั้งนานนะใส่แว่นตาดำ วันนี้ใส่แว่นตาใสนะ ดีท่านสวยไหมครับ เห็นพระอรหันต์ไหม เอาตั้งใจอธิษฐานแบบนี้ ถ้ากลุ่มใดเป็นพระอรหันต์ขอพระอรหันต์ตั้งอยู่กลุ่มหนึ่งครับชมนี่ครับสวยมากไหมสว่างมากไหม
เป็นพระกลม
นะฮะ
ครับ
แสงสว่างมากฮะ
โกนผม ครับ
เอาแสงนะ ลงหน้าลงเข้าไปใกล้ๆนี่กราบท่านซะก่อนขอขมาโทษท่านไม่ใช่ว่าตีเสมอหรือว่าปรามาส ดูรัศมีกายของหน้าคล้ายคลึงท่านไหม ความสว่าง เหมือนไหมลดนิด
ลงนิด
ลดนิดใช่ไหม
ครับ
ลดนิดเดียวนะมองดูเปอร์เซ็นต์เกือบไม่เคยเห็นนะ รู้สึกว่าท่านใสสะอาดแจ๋วแต่เรามีเส้นๆอยู่บ้างนะ
ครับ
นิดหน่อย อย่างนี้เขาเรียกว่าอรหัตตมรรคนะฮะ อรหัตตมรรคอย่างหนึ่งหรืออาจจะเป็นอรหัตตผลแต่ถ้าว่าเรายังมีขันธ์ห้า ยังมีอารมณ์เกาะอยู่นิดนะคือขันธ์ห้ามันถ่วงอันนี้เรื่องเล็กๆเรื่องกระจุงกระจิ๋ม แล้วก็ ขอเข้ามาโทษเขาเข้าไปหาองค์สมเด็จพระทศพล ว่าวิมานของข้าพระพุทธเจ้าในนิพพาน ถ้ามีอยู่แล้ว ขอบารมีขององค์สมเด็จพระประทีปแก้ว ได้โปรดพาข้าพระพุทธเจ้าไปวิมานของข้าพระเจ้าที่นิพพานด้วยเถิดพระเจ้าค่ะตามท่านไปเลย ถึงเลยใช่ไหม
ครับ
ยืนอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
ครับ
ยังไม่ได้เข้านะ ดูขอบวิมานนี่กำแพงวิมานนะครับสีอะไรครับ เป็นอะไรเป็นแก้วหรือเป็นทองหรือเป็นเงิน
ที่เหลือง
สีเหลืองผสมแก้วหรือเปล่าครับ มีแพรวพราวไหม
ๆพราวๆครับ
เป็น มันเหลือบ ใช่ไหมฮะ คล้ายๆกับไอ้ทองผสมแก้วใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ไปก็ดูวิมานครับ ดูวิมานของหน้าเองมีลักษณะเป็นยังไงครับ
มียอด
มียอดเป็นแบบจตุรมุขครับ หรือว่าเป็นแบบโบสถ์
ดูจะตุลมุข
จตุรมุขนะครับเป็นแก้วแล้วเป็นทองคล้ายๆกับกำแพงใช่ไหม
เป็นทองเหลือง
แล้วก็ดูพื้นนี่ครับพื้นที่เดินอยู่เนี่ย เป็นอะไรครับ เป็นแก้วหรือเป็นทอง พื้นที่ยืนอยู่ เป็นดินหรือเป็นทรายหรือเป็นเหลืองเป็นทองหรือเป็นแก้ว
เป็นทองครับ
เป็นทองมันต้องมีลักษณะเหมือนกับกำแพง เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ไปลงหน้าเข้าไปในวิมาน เข้าไปเลยครับ
ครับ
เข้าแล้วดูที่ว่าที่นั่งและที่นอนมันมีหรือเปล่า
มี
มีนะลองนั่งครับ นั่งได้ใช่ไหม
ครับ
นั่งสบายไหม
ครับ
ไอ้ที่นั่งเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าถ้าชาตินี้เราจะมานิพพานได้มันจะนั่งอยู่ทรงตัวอยู่ ถ้าว่าชาตินี้ไม่มีโอกาสจะมานิพพานได้เวลานั่งมันจะลื่นหล่นเวลานี้นั่งสบายใช่ไหม
ครับ
ดูแล้วมันจะแข็งแต่นั่งแล้วไม่แข็งใช่ไหม
ครับ
สบายสบายนะ เวลานี้เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไหมครับ
เห็น
เห็นนะฮะ ทรงประทับที่ไหนครับ
ทับอยู่ข้างเหนือ
ด้านเหนือด้านวิมาน
สูงสูง
จอมีแท่นพระแท่นสูงนะฮะ พระพุทธเจ้าเวลานี้มีรูปร่างเหมือนกับที่พระจุฬามณีได้แต่งเครื่องแบบเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ เรื่องทรงของพระองค์ เปลี่ยนหรือยังครับ นะ
ยัง
ยังนะ ก็ขอกราบขอประทานพรจากพระองค์ขอมหากรุณาธิคุณ ว่าในฐานะเมื่อที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงละขันธ์ห้ามาแล้ว และองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงเสด็จเข้าสู่ พระนิพพาน ขอองค์สมเด็จพระพิชิตมารโปรดแสดงพระวรกายตามความเป็นจริงที่ทรงอยู่ในนิพพานเจ้าค่ะ เปลี่ยนอย่าง
เป็นสีขาว
เป็นสีขาวนะเห็นมีชฎาไหม
ไม่มีไม่เห็น
ยังไม่เห็นนะขอดูขอชมไม่เห็นให้ชัด ขอให้เห็นให้ทั่วลองดู สีขาวนี่คือแก้วครับ
ครับ
แก้วนะ ดูขึ้นไป สวยไหมฮะ สวยนะ แล้วก็เอาละดี นี่เป็นอันว่าที่นี้จุดหนึ่งต่อไปตรงหน้าเวลารวบรวมกำลังใจนะฮะ พุ่งขึ้นมาที่วิมานของหน้าเองนี่นะ ถ้าขึ้นมาแล้วถ้าไม่เห็นพระพุทธเจ้า ก็ขอให้ทูลเชิญอาราธนาทันทีนะ เพราะว่าถ้าเรานั่งอยู่หน้าพระพุทธเจ้านี่จิตใจมันผ่องใส ใช่ไหม
ครับ
ใจสบายเวลานี้ใจสบายไหม
ครับ
สบายกว่าที่จุฬามณีใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ดูตัวลงหน้านี่ครับเครื่องทรงเปลี่ยนแปลงไปหรือยัง สดใสขึ้นไหม
ครับ
ใสกว่าเก่าใช่ไหม ตอนนี้ไปก็ขอ บารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าวิมานที่ประทับของพระองค์อยู่ณที่ใดพระองค์สมเด็จพระจอมไตรได้โปรดนำข้าพเจ้าไปสู่วิมานของพระองค์โดยเถิดพระเจ้าค่ะ จุดนี้จุดสำคัญ ถึงแล้วใช่ไหม นะ ถึงอย่าง
ถึง
ถึงแล้ว เห็นวิมานพระเจ้าครับ
ครับ
ใหญ่ไหม
ก็สูงสูง
สูงใหญ่ใหญ่กว่าข้างหน้าเดินพันเท่ากัน
สูงใหญ่กว่าสูงกว่า
สูงกว่าครับใหญ่กว่านะ วันนี้ยังมีอารมณ์เหนื่อยๆหน่อยๆใช่ไหม
ครับ
ครับต่อไปถ้าใจดีจะเห็นใสกว่านี้ ผมทราบว่าเหนื่อยๆหน่อยเร่งเร่งไปนิดหนึ่ง เป็นนั้นว่าต่อจากนี้ไปก็เข้าไปในวิมานพระเจ้าครับ เข้าไปในวิมาน แล้วก็นั่งดูองค์สมเด็จพระจิตมาร ดูพระรูปโฉมพระวรกายของพระองค์ ในวิมานขององค์สว่างมากไหมครับ
ครับ
แล้วพระวรกายของพระองค์ล่ะ สว่างมากนะ
ครับ
ใหญ่ไหม
ไม่ ไม่ขนาดคน
นั่นคนครับเอาวันใช้ได้ นั่งชมให้สบายสบาย ดูสบายเห็นชัดไหม
ครับ
เห็นชัดเวลานี้ถ้าสมมติว่าขันธ์ห้ามันพังว่าไงเนี่ย
ไม่ทุกข์
ปล่อยสบายเลย
ครับ
ยิ่งได้กำไรนะ ถ้าตายซะได้เวลานี้แล้วก็มีกำไรเพราะวันนี้ไม่มีทุกข์ใช่ไหม
ครับ
มีอารมณ์เบาๆใช่ไหม
ครับ
อารมณ์สุขเป็นสามิสสุขก็ไม่มีใช่ไหม
ครับ
นั่นเป็นนิรามิสสุขจริงๆนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
สดชื่นผ่องใสรู้น่าจำอารมณ์นี้ไว้นะฮะ
ครับ
ความจริงอารมณ์นี้อยู่ที่วัดกับอยู่ที่นี่มันต่างกันมากไหม
ต่างกันครับ
ต่างมากนะฮะ ที่วัดถึงแม้ว่าเราจะไม่สนใจอะไรแต่ว่าขันธ์ห้ามันยังมีอยู่มันยังเป็นภาระ แต่การหมดภาระจากขันธ์ห้ามันเป็นสุขแบบนี้มันเป็นของหายาก เคยคิดไหมว่าจะได้มานิพพาน
ไม่เคย
ไม่เคยนะ รู้สึกว่าสบายใจน่าไม่สบายซะก่อน วิมานนี้เป็นวิมานขององค์สมเด็จพระชินวรทรงพระสมณโคดม นะฮะ
ครับ
กราบท่านขอพร ว่าตอนนี้ไปขอองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ได้โปรดใช้บารมีของพระองค์นำข้าพระพุทธเจ้า ไปสู่วิมานของพระพุทธกัสสป ถึงยังครับ สีอะไรครับ
มีสีขาวด้วย
สีขาวเหมือนกัน ใสเหมือนกันฮะ ใสดีนะลืมไปนะเมื่อกี้เนี่ย เข้าไปกราบองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงนามพระพุทธกัสสป เวลานี้สมเด็จพระพุทธเจ้าพระสมณโคดมอยู่ด้วยหรือเปล่าครับ ท่านมาด้วยหรือเปล่า
ครับ
มาด้วยนะ เห็นทั้งสององค์ใช่ไหม
เห็นพระองค์
เห็นทั้งสององค์ก็ขอพรพระองค์ ว่าข้าพระพุทธเจ้าควรจะทำใจยังไงแบบย่อๆเพื่อจิตเป็นสุข แล้วก็มีความมั่นคงในพระนิพพาน ขอสมเด็จพระชิตมาร ได้โปรดแสดงธรรมอย่างย่อที่สุด แล้วก็ทำใจให้สบายที่สุด แล้วก็มีความมั่นคงในพระนิพพานแน่นอน ความรู้สึกสัมผัสครับที่นี่ไม่มีเสียง
ครับ
ครับเราว่าไงฮะ
สุข
นะ
สุข
สุขนะฮะ ท่านให้คิดว่าสุขนิพพานเป็นสุขเฉยๆใช่ไหม
ครับ
นี่ไม่มีอะไรแก้นะเพราะว่าคนหมดโรค เวลานี้เห็นเจ้าคุณนอนไหมครับ เห็นไหมฮะ
เห็นครับ
เห็นนะ เรายืนรับรอบรับชนไง แอบแอบนะ
ครับ
ทำแอบแอบนะหลอก บอกจะหลอก ท่านแต่งตัวแบบไหนครับ
เป็นพระอยู่
แบบพระยังเป็นพระนะ ถ้ายังเป็นพระนี่สภาพนี่ยังไม่ใช่ความจริง ขอให้เจ้าคุณนอแสดงภาพใหม่ ว่าในขณะที่เข้ามาอยู่ในนิพพานแล้วนี่สภาพความเป็นพระไม่มี จะต้องมีภาพอีกภาพหนึ่งที่เป็นความจริงของพระนิพพานฉะนั้นขอเจ้าคุณนอโปรดแสดงภาพความจริงของท่านให้ปรากฏ
สีขาว
สีขาวมันเทวดาใช่ไหมมีเทวดาใช่ไหม
ครับ
ฮะ
เป็นครับขาว
ขาวนะ สดสวยนะ วิมานของท่านอยู่ในกราบพระเจ้าก่อนครับวิมานของท่านอยู่ไหนขอเจ้าคุณนอที่โปรดนำไปวิมานของท่านด้วย ถึงยังครับ
ครับ
สวยไหม
ก็เป็นทองเหมือนกัน
เป็นทองเหมือนกันนะมีอะไรมาเลี้ยงเปล่านะ
นะครับ
มีน้ำร้อนน้ำชามาเลี้ยงไหม
ไม่มีครับ
เอ้ขี้เหนียว พระในนิพพานนี่ขี้เหนียวไม่เลี้ยงกัน เป็นอันว่าท่านสวยยิ้มแย้มแจ่มใสดีครับ
ครับ
ดีใจไหม
ครับ
รู้สึกท่านดีใจมากใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้เดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนบอกเดี๋ยวจะหลอกทั้งหมด นะฟังไปข้างบนบอกจะหลอกข้างหน้า อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นที่พอใจนะ
ครับ
นิพพานเนี่ยลงหน้าก็มาได้แล้วเนี่ยนะ
ครับ
ทวนกลับไปสักนิดนะฮะ
ครับ
ทวนเจ้าคนนอนะ
ครับ
ทวนกลับลงไป ในสำนักของท้าวสามบดีพรหมพรหมดูชั้นเดียวพอ
ครับ
พรหมชั้นที่16ถึงยังครับ
ครับ
วิมานท่านใหญ่ไหม
ใช่เหมือนกัน
ใหญ่นะแล้วเห็นองค์ท่านไหมครับ เห็นไหม
เห็นครับ
ท่าน
สีหน้า
ชี้หน้าเลย ชี้หน้าดอกโดนพรหมหลอกแล้วครับ ขอดูภาพตามความเป็นจริง ว่าพรหมจริงๆมีสีหน้าและหน้าเดียว
เดียว
หน้าเดียว นี่เราเคยเห็นภาพเป็นสีหน้าทีแรกท่านก็แสดงสวยนะ สวยดี ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยไหมครับ
ท่านเฉยๆ
เฉยๆนะ ไม่เกรง เป็นนั้นว่าขออนุญาตท่านต่อจากนี้ไปขอชมสถานที่ที่หนึ่งที่เขาเรียกว่าอารูปพรหมครับ จะแก้ความสงสัย ถึงอย่าง มีอะไรมา มีวิมานไหมหรือมีอากาศเบิ่ง
มีบ้างมีหรอ
มีบ้างถูกหลอก บอกขอบารมีพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าสภาวะของอรูปพรหมเป็นยังไง ตามความเป็นจริง ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรดแสดงภาวะของอรูปพรหมตามความจริงข้าพเจ้าเห็น บริเวณกว้างไหม
ครับ
มีอะไรไหม อากาศที่นี่ระยิบระยับไหมครับ ไม่
อากาศสบายสบาย
นะ
สบายสบาย
สบายสบายแล้วไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ครับ
นี่อารูปเราไม่มีรูปแต่ว่าดูที่อากาศนะครับมันเป็นคล้ายๆกับ ไอ้ตัวแมงกะพรุนทะเล เป็นวงกลมๆลอยๆไปลอยมามีไหม มีไหม
ยิบยิบ
อันยิบยิบยับนี่นะ นั่นนะอรูปพรหมแต่ละคนที่ขาดอายตนะ นี่จะได้ทราบไว้ตามตำราก็รู้แล้วเนี่ยนะ ตอนนี้ไปก็ ออกจากอรูปพรหมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดนำมาที่บรรดุกำพลศิลาอาสน์ที่ของพระอินทร์ครับ ถึงยังครับ สวยไหม
ดีเหมือนกันนะ
ดีมั้ยนะแต่ไปดูวินิพพานใช่แล้วเนี่ยข้างล่างชักจืดไปหน่อยใช่ไหม นี่เป็นดาวดึงส์นะครับแต่ว่าดินแดนดาวดึงส์นี่ที่หลังเทศลงหน้าจะไปเทศไหนก็ไปได้ตามชอบใจ แต่ว่าอย่าลืมกำลังใจเดิมนะ วันนี้ขึ้นมายังผ่องใสไม่พอก็เหนื่อยไปหน่อย ที่เหนื่อยไปหน่อยก็เพราะว่าเก่งตัวเกินไป เก่งเกินไป เวลากลับไปวัดก็รวบรวมกำลังใจตามเดิมนะ รวบรวมกำลังใจเวลารวบรวมกำลังใจก็ใช้วิธีพอเริ่มปั๊บจับจุดตึกไม่สนใจกับลมหายใจเลยนะฮะ จับภาพพระในอกในตัวนะให้ใส แล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยจะขึ้นจุฬามณีก่อนก็ได้ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันอันนี้ผ่านไม่ได้นะครับ ขึ้นไปต้องไหว ถ้าเราไม่พอใจไปวิมานของเราก็อยู่กับท่าน นะฮะ หรือว่าอยากจะไปวิมานของเราเองก็ถ้าไม่เห็นพระพุทธเจ้าก็ขอทูลอาราธนาพระองค์จะเสด็จประทับ อย่าเอาจิตจับอยู่นั่นครับสบายๆ และยังมีพระพุทธเจ้าอีกเยอะครับแต่วันหลังถ้ามีโอกาสต้องการจะไปเองก็ไปได้ตามอัธยาศัยนะ ถ้าว่าถ้าจะชมสวรรค์ก็ดีจะชมนรกก็ดีชมที่ไหนก็ดีก็ขอบารมีพระพุทธเจ้าก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจะชมนรกนี่ต้องขออนุญาตพญายมก่อนนะครับโดยมัญญาตนะ เพราะว่าขอเจ้าหน้าที่ของท่านคนหนึ่งให้พาชมแต่ละขุมแต่ละขุม เวลาพาชมไปชมวันละขุมก็ขุมไม่พอ ชมให้ละเอียดจริงๆจะได้อธิบายเด็กๆฟังได้นะ เวลานี้ก็หมดแล้วนี่ครับ ลาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วนะได้กลับได้แล้วครับ